HERDAY วันของเธอ นมไทยเดนมาร์ก นมโคแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผสมนมผง โยรัชดา เรื่องรถไว้ใจผม กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต เคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป น้ำมันตรากุ้งคู่จากเวชพงศ์โอสถ แก้แมลงกัดต่อย แก้เคล็ดขัดยอก แก้อาการคัน HERDAY วันของเธอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
HERDAY มาแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ชมนะคะ ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ เวลาเที่ยงครึ่งแบบนี้แหละค่ะ วันนี้นะคะ ผัดไทยและน้องออนค่ะ
ค่ะ ก็มีเรื่องราวฮอตฮิตติดกระแสนะคะ มาเล่าให้ฟังกันเหมือนเคยนะคะ คุณผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นมาได้ ผ่านทางไลฟ์ Facebook ที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ ทาง Facebook ของ
ค่ะ
เก้า เอ็ม คอท ได้เลยเช่นเดียวกันค่ะ
อือฮึค่ะ คุณผู้ชมวันนี้นะคะ ในช่วงที่สองของรายการเนี่ยจะแบบดุเด็ดเผ็ดมันมาก
ค่ะ อืม
เพราะว่ามีน้องคนหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะเขาเรียกว่าเป็น
ยูทูบเบอร์
เป็นยูทูบเบอร์เนาะ
ค่ะ
คือน้องบัสตี้น้องเป็นสาวสองอ้าวสาวสองมีลูกได้ยังไงอ่ะ
อืม
ไปรับลูกบุญธรรมมาเลี้ยงแล้วเกิดกระแสดราม่าทีนี้เราก็เลยเชิญน้องมาให้แบบเหมือนให้ปากคำเราเนาะ
มาชี้แจงในฝั่งน้อง
มาชี้แจงซิ ว่าสิ่งที่ถูกตั้งเป็นกระแสดราม่าจนติดเทรนด์ Twitter เนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันจริงหรือมันเท็จ
อ๋อ
เออนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะได้คุยกับเขากันนะคะ
อืม
ในช่วงที่สองนะคะ มาเคลียร์ชัดๆกันไปเลยในวันนี้
ค่ะ ใช่
แต่ตอนนี้ค่ะเรามีงานดีๆ มาบอกกันเรียกได้ว่าเป็นงานในฝันของใครหลายๆคนรวมถึงออนด้วย
อ่า
คือมีบริษัทหนึ่งนะคะเขาประกาศค่ะ คือฮามากบนโลกโซเชียลเป็นบริษัทขายที่นอนและเครื่องนอนนะคะ ประกาศรับสมัครนักนอน
ฮะ
โดยในโพสต์แม่ระบุว่าเปิดรับสมัครนักนอน โอกาสทองที่คุณจะได้ใช้ skill ง่วงรับทรัพย์ ยิ่งหลับยิ่งรวย ใครรู้ว่าตัวเองมี passion คือการนอน มีหัวใจขี้เศร้าเป็นจุดแข็ง บอกเลยว่างานนี้พลาดไม่ได้ต้องรีบสมัครแล้ว โดยเขาเสนอเงินเดือนให้ด้วยนะคุณผู้ชมนะ
ฮะ
เริ่มต้นที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ
ฮะสามหมื่นห้า
ยังไม่หมด สามหมื่นห้าพัน นี่มีสวัสดิการจากทางบริษัทให้อีก
ค่ะ
พร้อมกับการเปิดโรงแรมสุดหรูในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด เพื่อใช้เป็นที่พักต้อนรับนักนอนทุกท่าน โดยเขายืนยันนะว่าเนี่ยขึ้นป้ายบิลบอร์ดอันเนี้ยคือรับสมัครจริงๆไม่จ้อจี้นะ
อุ้ย
ไม่ใช่แบบของปลอมมาจากไหนไม่ได้มาหลอกอะไรคือรับสมัครจริงๆแม่
อ่าฮะ แล้วก็ให้เงินเดือนจริงๆด้วย
สามหมื่นห้าพัน พร้อมสวัสดิการพร้อมเปิดที่ห้องพักหรูในโรงแรมให้พักอีก
อุ้ย นะคะอยากไปจัง
แม่ก็ไปสมัครได้เลยตอนนี้
เขาไม่รับค่ะ
ทำไมแม่
เขากลัวนอนแล้วไม่ตื่นค่ะ
<laughs> เขา
เขากลัวเขากลัวนอนยาวเกินไป
เขาบอกว่าเดี๋ยวแทนที่จะต้องจ่ายสามหมื่นห้าอาจจะต้องจ่ายค่าประกันด้วย
<laughs>
เอาขออนุญาตไม่รับดีกว่าอย่างนี้นะคะแต่ว่าก็เผื่อใครสนใจก็ลองไปสมัครได้ออนว่าออนอยากจะไปลองสมัครเหมือนกันเพราะออนชอบนอนมาก
ค่ะถูกต้อง เอาจริงเหรอ
สามหมื่นห้าเยอะนะแม่
อุ้ยถ้านอนเยอะๆในเด็กนะจะดีมากรู้ไหมเพราะว่าเด็กนอนมากเนี่ยนะคะคุณผู้ชมจะตัวสูง
ใช่ อ๋อใช่
เพราะฉะนั้นลูกบ้านไหนนอนดึกตามคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้นะคะลูกๆต้องนอนเร็วเพราะว่าโกรทฮอร์โมนเนี่ยมันจะหลั่งมาช่วงที่เขาหลับคุณผู้ชมนอนมากสูงมากในเด็กนะแต่ถ้า
อืม ตอนนี้ทันไหมอะถ้าไปนอนตอนไม่ทันหรอแม่แต่ว่าตอนนี้ก็คืออาจจะไม่สูงแต่ว่าถ้าสมัครที่งานนี้ก็จะได้เงินสามหมื่นห้านะคะทุกคน
ไม่ไม่ทันแล้วลูกไม่ทันค่ะ เออแต่ถ้าเกิดเป็นวัยผู้ใหญ่นอนมากดียังไงรู้ไหม
ยังไงแม่
ร่างกายเขาได้มีเวลาซ่อมแซมถ้าเราหลับน้อยนอนน้อยก็ซ่อมช้า
อ๋อ แต่ผู้ใหญ่ก็จะชอบแบบว่าหลังๆก็คือจะตื่นเช้าตื่นเป็นเวลานอนน้อยลง
ถูกค่ะ นี่ไงเป็นปัญหาเนาะคะนอนน้อยลงจริงๆอ่ะเมื่อกี้พูดถึงเงินใช่ไหมเรื่องเงินเรื่องรายได้เนาะสามหมื่นห้าไม่ใช่น้อยๆ
อะไรแบบนี้ค่ะ ค่ะ เยอะนะ
แม่ก็มีเรื่องเงินเรื่องรายได้มาเหมือนกัน
ยังไงคะแม่
เรื่องนี้นะคุณผู้ชมคะเขาเป็นหนุ่มนักเปย์ค่ะแต่เรื่องนี้เกิดที่ประเทศอินเดียนะ
ว้าย ค่ะ
คุณผู้ชมอ่ะดูก่อนดูคลิปก่อนเนี่ยดูสิเขาเอาเงินใส่ถัง
เดี๋ยวก่อนอย่างนี้เลยเหรอ
นี่เอาเงินใส่ถังนะคุณผู้ชมนะ
ทำไมอ่ะ
แล้วก็โปรยใส่นักร้องนักร้องเนี่ยเป็นนักร้องแนวโฟกซองนะคุณผู้ชมเขาชอ้บมากเขาเป็นแฟนคลับเขาโปรยขนาดนี้เลยนะคะ
โอ โห
โอ้เนี่ยดูสิให้กำลังใจนะ
อันนี้ไม่ใช่สายเปย์นะอันนี้เขาเรียกว่าสายโปรย
สายโปรย
ยิ่งกว่าสายเปย์อีก
นี่คือเงินจริงๆนะคะไม่ใช่กาโม่นะคะโอ้
คือเป็นแบงค์นะ
เต็มเวทีเลย ใช่ค่ะดูจากคลิปแล้วเนี่ยเขาหลงไหลคลั่งไคล้จริงๆเนี่ย
โอ้โห คือมาเป็นถังแล้วก็เทกันอย่างนี้เลยเหรอแม่
ใช่ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
แล้วที่ปิวๆกันนี่ถ้าเราอยู่แถวนั้นเราเราเก็บไปได้ไหมอะ
<laughs> เธอว่า
เนี่ยดูดิมันเยอะมากจนเขาต้องโกยออกอะบอกว่าเออออกไปก่อน
เออ อุ้ยแต่เยอะจริงนะเยอะจริง
โอ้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 โห
โอ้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 ให้อีกให้อีกค่ะให้อีกค่ะให้อีกค่ะ
โอ้โห โอ้โห ให้มันปลิวไปเลยให้มันเป็นฝนเงินไปเลย
นี่ไงเพราะว่านักร้องสาวโฟกซองคนนี้นะคะเขาเป็นที่นิยมมากเขาเก่งแล้วก็ร้องเพราะร้องดีจริงๆดนตรีอินเดียเนี่ยเป็นดนตรีที่ฟังแล้วเพราะนะเป็น
โอ้โห โหเขาเปย์มากเลยอ่ะแม่
ใช่เป๊ะดูสิไม่หยุดเลยเห็นไหมคะ
แล้วคนข้างล่างก็คือปาแบงค์มาให้อีกนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้โห
คลิปนี้นะคะน้องที่เป็นนักร้องนี่แหละค่ะเป็นคนที่ลงไปในคลิปใน ไอ จี ส่วนตัวของเขาที่นี่เกิดที่อินเดียนะคะรัฐคุชราชนะประเทศอินเดียค่ะรัฐนี้ใครเคยไปบ้างไม่รู้นะแต่ถ้าเกิดไปร้องเพลงแล้วได้เงินเยอะอย่างนี้นะก็น่าไปเหมือนกันนะคุณผู้ชม
ค่ะ อืม แม่แต่ว่าถ้าในนั้นในถังเขาเปลี่ยนจากแบงค์เป็นเหรียญขึ้นมาเราเจ็บนะแม่
เออ
เราเทเหรียญจะโอ๊ยบาดหัวอย่างเงี้ยเหรอ
ออน คิดได้ยังไงลูก
แม่ทำยังไงอ่ะ
ใจคอไม่ดีเลยถ้าเป็นเหรียญเจ็บเนาะ
<laughs> ไม่ได้ด้วยนะ
ออนไม่ได้หมายความว่าเขาจะโปรยให้แม่ใช่ไหม
ไม่ได้หมายความว่าเขาจะให้แม่อาจจะแบบว่าเออเปลี่ยนเป็นเหรียญเอาอะไรอย่างนี้แต่ว่า
โอ้แต่เยอะจริงค่ะ
นี่เป็นแบงค์นี่คือเยอะมากนะในหนึ่งโชว์แปลว่าไม่น่าจะใช่ครั้งแรกอะถ้าเขาเป็นแฟนคลับขนาดนี้เขาน่าจะตามไปหลายงานอยู่อะ
อืม ใช่จะตามจริงจริงๆแล้วงานแสดงบนเวทีนี่นะคะคือเราก็เป็นนักแสดงละครเวทีเนาะ
สุดยอดเลยอะ อืม
เวลาเราแสดงเสร็จแล้วเนี่ยมีคนเอาของมาให้เราเนาะ
ค่ะ
เอาของขวัญเอาดอกไม้มาให้เนี่ยคุณผู้ชมรู้ไหมมันคือกำลังใจที่เฟื่องฟูแบบ
ชื่นใจเนาะ
มันปลื้มใจมากเคยมีโอกาสไปร่วมเวทีกับลิเกท่านหนึ่ง
ค่ะ
เขาดังมาก
อืม
คุณผู้ชม แฟนคลับเขาท่านหนึ่งเอาพวงมาลัยมาสวมคอเป็นเงินนะคะนี่นึกว่าแผงดูราชสีห์อะค่ะ
จริงเคยเห็น
เขาใส่ใหญ่มากคือเขาชอบมากนะแล้วก็ให้แบบใหญ่ อีกคนหนึ่งอ๋อให้ให้ขนาดนี้ใช่ไหม
ไม่ได้
ฉันต้องถมค่ะนี่เวลาถ้าเกิดว่าเป็นที่รักจริงๆเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็อยู่ที่คุณภาพงานแสดงของเขาแหละเขาคง่ทำได้ดีจริงๆนะคะถึงเป็นที่รักได้ขนาดนี้เนาะค่ะ
เออ ใช ค่ะ อืมอ่ะพูดถึงเรื่องของการเปย์แล้วเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเกี่ยวข้องนะที่ทำไมสาวๆ ในปัจจุบันนี้เนี่ยถึงชอบผู้ชายในวัย สี่สิบ บวกกันนะคะแม่ชอบไหม
ค่ะ ชอบ
สี่สิบ บวก
ชอบผู้ชายอายุมากกว่า
อู้มากกว่าแม่นี่ยากเหมือนกันนะ
ออนไม่บูลลี่นะ
หายากเหมือนกันนะ
<laughs> อุ๊ยคุณรู้ไหม ยิ่งผู้ชายอายุมากกว่าเนี่ยนะเขาจะมาเป็นเหมือนทั้งพี่เป็นครูเรา
อ่าจริง
สิ่งที่เขาผ่านมาก่อนประสบการณ์ความรู้เนี่ยเราอยู่ใกล้แล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราเนี่ยฉลาดขึ้น
อุ่นใจ
อุ่นใจแล้วก็ถ้าเกิดเขาเป็นรุ่นพี่เราไปมากๆแม่ชอบคนสูงอายุนะเพราะเวลาฟังเรื่องที่เขาเล่าหรือหรือหรือไอเดียหรือวิธีคิดของเขาเนี่ยเออเราไม่เคยคิดแบบนี้
ได้อีกมุมมองหนึ่ง
ได้อีกมุมนึงแต่สำหรับของหนูเป็นสาวๆใช่ไหมคะ
สาวๆค่ะอาจจะเป็นประเด็นนี้เหมือนที่แม่บอกก็ได้นะคะ เพราะว่ามันมีประเด็นในกระทู้พันทิปค่ะ เขาตั้งขึ้นมานะ บอกว่าทำไมส่วนใหญ่สาวๆวัยยี่สิบถึงสามสิบ
ค่ะ
ปีถึงได้ชอบหนุ่มๆอายุ สี่สิบ บวกกันจังเลยครับ ก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยนะคะ เขาก็บอกว่าสรุปว่าเหตุผลหลักๆเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าการที่สาวๆในวัย ยี่สิบถึงสามสิบ ปีชอบผู้ชาย สี่สิบ ปีขึ้นไปเป็นเพราะว่าเป็นวัยที่มีความคิดความรู้ความสามารถเข้าใจโลกนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีความพร้อมแล้วก็สถานะการเงินที่มั่นคงด้วย
อ๋อ
สามารถ support ผู้หญิงได้นะคะ ไม่เหมือนกับผู้ชายในวัย ยี่สิบ หรือว่า สามสิบ ที่ยังกำลังสร้างตัวอยู่
อ่าฮะ
แล้วก็อาจจะยังมีความงองแงงงองแงงชวนทะเลาะอยู่บ้าง ก็จะต่างกันกับผู้ชายในวัย สี่สิบ ที่อย่างที่แม่บอกก็คือโตแล้วเป็นผู้ใหญ่มากๆแล้วผ่านโลกมาแล้วก็อาจจะไม่รู้สึกว่าต้องมาผ่านประสบการณ์งงแงงทะเลาะจะไปกินทำไมเธอไม่ตอบไลน์ทำไมเธอไม่อ่านอะไรอย่างเงี้
เออวุ่นวายนะเออถ้าผู้ใหญ่หน่อยก็จะแบบว่าเขาเรียกว่าอภัยง่ายอะไรก็เออ
ย อาจจะเป็นเหตุผล มีเหตุผลน่ะ
เออมีเหตุผลแล้วก็
มีตรรกะ
ถูกค่ะอย่างนั้นเลยแต่จริงๆเนี่ยหลายๆท่านอาจจะคิดนะคะว่าอ๋อผู้หญิงส่วนใหญ่อะส่วนใหญ่ก็จะมองว่าผู้ชายอายุมากกว่ามองไปที่เรื่องเงินแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะถามว่ามันมีผลไหมมันก็มีค่ะแต่ถ้าเป็นหลักๆแล้วเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ก็จะอย่างที่ออนบอกคือมันนิ่งแล้วไง
ใช่ ความแบบ ความสบายใจแล้วว่าเราไม่ได้อยากได้คนที่แบบว่าทำให้ชีวิตมันเหนื่อยในทุกๆวันแล้วพอผู้ใหญ่กว่าก็อาจจะมีตรรกะความคิดที่เหมือนที่แม่บอกคือให้ในมุมมองอีกด้านหนึ่งกับเราได้
เออสบายใจนิ่งแล้ว ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ในปัญหาที่เราเกิดขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลย
ใช่ค่ะ
นี่เป็นเหตุผลนะก็ไม่อยากจะให้มองว่าแบบว่าต้องสี่สิบบวกออนเชื่อว่าผู้ชายที่อายุน้อยแต่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่ก็มีเหมือนกัน
มี
ดังนั้นก็อันนี้เป็นประเด็นที่เขาถามไถ่ขึ้นมาบนโลกโซเชียลนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเด็กอายุน้อยๆบางคนเนี่ยนะคะคือที่บ้านเลี้ยงดูมาหรือสภาพแวดล้อมเขาเนี่ยอ้าวบางทีมี
อืม โตกว่าเราอีกนะ
บางทีโตกว่าบางคนอีกนะอ๋อ่นะคะ
ใช นะเรื่องความรักมันไม่ได้เกี่ยวกับที่อายุหรอกค่ะแม่
เออมันเกี่ยวกับที่อะไรล่ะ
มันเกี่ยวกับที่ความเข้าใจ
เอ้ยบุพเพอาละวาด
ถูกต้องแต่ของแม่ก็คือต้องแก่กว่าแม่ก็น่าจะสักร้อยปี
อื ม โอ๊ยหนูบูลลี่แม่น่ะหนูแม่เจ็บแม่เจ็บ อ้าวจะถึงวันเกิดแล้วนะ
วันเกิดใคร
สิบสามธันวาวันเกิดฉันนะเตรียมของขวัญไว้ด้วย
วันเกิดแม่เหรอ ได้แม่อยากได้อะไร
ทีมงานเตรียมให้แม่นะ
แม่อยากได้แบบไหน
เออแม่ต้องสิบกะรัตขึ้นนะ
อืมเอาเป็นแบงก์กาโมไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวพับเป็นแหวนทองแหวนเพชรให้
ค่ะ พูดเรื่องวันเกิดคืออย่างนี้คุณผู้ชมมันมีข่าวข่าวหนึ่งเขาบอกว่าเป็นข่าวน่ารักของผองเพื่อนคือเพื่อนตัวเองเนี่ยเป็นวันเกิดแต่จะไม่อวยพรเหมือนกับที่เขาทำมา
ไม่ได้เหรอ
จุ๊บจิ๊บไม่ได้อวยพรให้เพื่อนคนนี้ทั้งทีนี้นะคะเขาบอกว่าต้องรู้กันทั้งหมู่บ้านเลยเออทำยังไงให้คนรู้ทั้งหมู่บ้านรู้ไหม
โอ้ ย ยังไงคะแม่
จ้างรถแห่เอาคุณผู้ชมดูในคลิปเลยนี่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 
จริงเหรอ
แขก ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่
นี่ดู
เฮ้ย วันเกิด ขออำนาจคุณพระมหาเทวีเจ้า
โอ้โห
จงดลบันดาลให้มิสเตย์พบแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยผู้ชาย ปลอดภัยจากโควิด พบเจอแต่ความอลังการ ตลอดไปเทิน สาธุ
เออโอ้โหนี่เป็นไงล่ะ
โอ้โหก็คือจ้างรถแห่เหรอแม่
ใช่สิ
แห่กันรอบเมืองพร้อมสโลแกนขายเพื่อนสุดๆว่าขอให้ร่ำรวยผู้ชายพร้อมความอลังการอะนะ
ก็เขาเรียกว่าอวยพรตามวัยแหละคนวัยไหนต้องการอะไรเนาะก็เขาวัยรุ่นนะคะ
ตามวัย เออ แต่ว่าเพื่อนโสดอยู่ตอนนี
แต่เพื่อนโสดอยู่ไง้คุณจริงๆการอวยพรอลังการแบบเนี้ยแฟนคลับชาวจีนน่ะ เขา number one นะ
อ่ะจริง
เวลาเขาชอบศิลปินนะเขาเอาขึ้นตึกเห็นไหมขึ้นตึกขึ้นบิลบอร์ดใหญ่ๆเลยนะเออ
ใช่ จริงๆอันนี้ก็เหมือนเวลาทำให้ศิลปินคนไทยเหมือนกันที่แบบว่าแปะตามรถตุ๊กตุ๊กขนส่งสาธารณะแต่ว่านี่ก็คือขายเพื่อนให้รู้กันทั้งให้รู้กันทั้งเมืองให้รู้กันทั้งชุมชนไปเลยนะคะ
ค่ะ อ่ะไม่แน่คุณผู้ชมท่านไหนอยากจะลองทำดูก็ได้นะคะคิดว่าเพื่อนต้องมีความสุขมากเพราะว่าคนรู้ทั้งเมืองเลยเนาะ
จริง จริงแม่ก็อายมากมีสองอย่าง
อีก ไม่น่าอายแต่ที่สำคัญที่สุดนะคะถ้าทำแบบนี้เนี่ยรถแห่ได้ค่ะได้เงิน
อาจริง
อ่ะมีรายได้เพิ่มไง
ช่วยกัน support กัน
support กัน
ในช่วงแบบนี้นะคะ
อ่าชั่วโมงนี้นะคะก็ต้องต่างให้รายได้แก่กันอ่านะคะ
อืม อ่ะพูดถึงเรื่องของการแบบว่าประกาศกันให้รู้ไปเลยในชุมชนนะคะก็มีอีกหนึ่งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชุมชนแล้วก็น่าสนใจมากๆมาฝากกันด้วยเช่นเดียวกันนะคะกับนี่เลยโครงการดีๆนะคะที่ได้งบประมาณสนับสนุนจากกองทุนดิจิทัลนะคะภายใต้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะกับโครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
กิจกรรม Village E-commerce นะคะถือว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งการขับเคลื่อนนะคะนโยบายดิจิทัลแล้วก็นำไปสู่การพัฒนาประเทศอย่างมั่นคง
อืม
มั่งคั่งแล้วก็ยั่งยืนค่ะจะเป็นยังไงลองไปดูกันค่ะ
เชิญค่ะ
หนึ่งทศวรรษของศูนย์ดิจิทัลชุมชน ด้วยการขับเคลื่อนดิจิทัลของประเทศไทย กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก จึงได้มีการสนับสนุนโครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน ภายใต้กิจกรรม Village E-commerce ให้แก่ประชาชน รวมถึงผู้ประกอบการ เพื่อเปิดโอกาสการสร้างงาน สร้างรายได้ด้วยดิจิทัล ตามแผนงานฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม ที่มุ่งพัฒนาสู่การเป็นศูนย์บริการของชุมชนแบบครบวงจร จากผลการขับเคลื่อนด้านพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ผ่านศูนย์ดิจิทัลชุมชน ภายใต้กิจกรรม Village E-commerce มีจำนวนศูนย์ดิจิทัลชุมชนที่เข้าร่วมอบรมกว่า สองร้อยห้าสิบ ศูนย์ในทุกภูมิภาค เกิดการสร้างร้านค้าออนไลน์จำนวน สองพันห้าร้อยหนึ่ง ร้านค้า ถือเป็นอีกก้าวแห่งความภาคภูมิใจ และความสำเร็จในการพัฒนาด้านเศรษฐกิจและสังคมอย่างยั่งยืน
HERDAY วันของเธอ
นี่พี่ ช่วงนี้ชีวิตอย่างดีไปเจอของดีมา เบอร์มงคลที่คนบ่นหางานกันยากแต่พอเปลี่ยนมาใช้นะ โอ้โห งานพึบ ผมมีงานตั้งแต่เช้ายันมืดอะพี่คิดดูขนาดฝนตกผมยังมีงานอะพี่ลองดูสิ ไปก่อนนะพี่ คนกำลังเลิกงาน
ใครๆก็รู้ว่าไม่ใช่เบอร์มงคล แต่เป็นความขยันที่คุ้มครองคุณคุณ ยาดมตราถ้วยทอง ชื่นชมความขยันในตัวคุณจากบริษัทถ้วยทองโอสถที่คุณวางใจ
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ สิบห้า นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
เราพร้อมให้คุณท่องเที่ยวอย่างสุขใจ ด้วยมาตรฐานความปลอดภัย ด้านสาธารณสุขการท่องเที่ยวที่จัดเต็ม เหมือนพกบอดี้การ์ดไปด้วยทุกที่ พร้อมมอบประสบการณ์การท่องเที่ยวสุดประทับใจ เอส เอช เอ มาตรฐานความปลอดภัยเพื่อทุกคน
พร้อมออกไปเที่ยวเมืองไทยอย่างไม่ประมาทกันนะคะ
คุณว่าเทพไทยแพงไหมครับ
ไม่แพงนะคะ ไม่แพงนะคะ เพราะใช้แค่นิดเดียวปากก็สะอาดมากเลยค่ะ อย่างหลอด เจ็ดสิบ กรัมเนี่ย ช่วยให้ปากสะอาดได้นานเกือบ หก เดือน หก เดือนเลยนะคะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ไม่แพงเลยค่ะ
คุณผู้ชมรู้ไหมว่า ซื้อของที่ไหนคุ้มที่สุดช็อปสนุกที่สุดของความคุ้ม ต้องช็อปมาเนีย สินค้าราคาดี การันตีคุณภาพโดย เอ็ม คอท สั่งซื้อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นของใช้ภายในบ้าน สินค้าไลฟ์สไตล์ สินค้าเพื่อสุขภาพ ความงาม และอื่น ๆ อีกมากมาย มาพร้อมโปรโมชั่นสุดคุ้ม ลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ทำยังไงเล่าเธอผมถึงไม่ชี้ฟูดูน้ำหนักดี
ทรีทเมนต์โอเคเฮอร์เบิลสิจ้ะ ถึงได้หมักผมสวย ผมนุ่มลื่นสวยได้อย่างใจ อืมทรีทเมนต์โอเค
ทรีทเมนต์บำรุงผมโอเคเฮอร์เบิล
มีน้ำปลาร้าตำนัวติดบ้านไว้บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ตำนัวอร่อย ตำนัวแซ่บตำนัวนัวนัว
ทำกินเองที่บ้านสบายใจ มีน้ำปลาร้าตำนัวติดบ้านไว้หรือยังคะ
น้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัว
ผมแนะนำครับ
HERDAY วันของเธอ
ยาดมตราถ้วยทอง ชื่นชมความขยันในตัวคุณ ครีม เก้าสิบเอ็ด อี คืนความชุ่มชื่นให้แก่ผิว ทำให้รอยแตกลายดูจางลง ครีม เก้าสิบเอ็ด อี ใหม่ Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด Playmax สี่รสลองเลย
กลับมาช่วงนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยค่ะกับอีกหนึ่งกระแสบนโลกโซเชียลที่กำลังมีประเด็นดราม่านะคะในตอนนี้นะคะ
อืมค่ะ
กับยูทูบเบอร์ชื่อดังค่ะ คุณบาสตี้นะคะ ที่มีการรับเลี้ยงลูกบุตรบุญธรรมมา แล้วก็มีคอนเทนต์นะคะ ใน YouTube จำนวนมาก แต่ก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราจะไปคุยกับเขาให้เขาชี้แจงในเรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
อืม ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบาสตี
สวัสดี้ค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
ค่ะ ให้คุณบาสตี้แนะนำตัวก่อนเลยแล้วกันค่ะ
สวัสดีค่ะบาร์ตี้นะคะทิติกรแจ่มแจ้งค่ะ ปัจจุบันก็เป็นยูทูบเบอร์ค่ะ แล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์อยู่ใน Facebook ค่ะ
ค่ะบาสตี้ค่ะเอ่อเป็นยูทูบเบอร์เนี่ย
อืมค่ะ
อันจุดไหนคะที่ทำให้คนได้รู้จักเรามากขึ้นคะ
อืม
น่าจะเป็นตอนที่เต้นกับแม่แล้วก็แฟนถีบตกน้ำเมื่อสมัยก่อนเมื่อแบบสี่ห้าปีที่แล้วค่ะ
ค่ะ จริงๆ Channel เราเนี่ยเริ่มมานานแค่ไหนละคะบาสตี้
อ๋อ
ประมาณสองสามปีแล้วค่ะ
แล้วก็มีคน
อืม
subscribe กี่คนแล้วนะคะ
ประมาณหนึ่งจุดเก้าล้านคนค่ะ
เนี่ยคือเขาเป็นช่องดังมากแม่
อือหือเยอะนะ
แต่ละคลิปนี่คือคนดูเป็นแบบหลักแสนเลยนะ
ของหนูเป็นแนวไหนคะลูกช่องหนูเป็นแนวไหน
ตอนแรกหนูจะเป็นแนวแกล้งๆกันค่ะกับแฟนค่ะ
อือหือ
แล้วก็แบบมีการถีบตกน้ำเล่นขี้โคลนลุยโคลนประมาณนี้ค่ะ
อือฮะ
อืม ก็คือเหมือนแบบเหมือน YouTube ของฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยที่มีการ prank กัน
อือหือ
แต่อันนี้ก็เป็นแบบใช่ไหมคะ ปรับมาเป็นแบบสไตล์เราไทยๆบ้าง
ใช่
แล้วก็กับคนรู้จักรอบตัว
ใช่ค่ะแบบไทยบ้าน
เนาะแบบบ้านๆนะ
อืม
ค่ะ
คะ
บัสตี้ขาอันไหนที่ทำมาแล้วเนี่ยที่มันแบบว่าได้ยอดเยอะมากๆเนี่ยคืออันไหนคะ
น่าจะเซอร์ไพรส์แม่ค่ะเป็นวันเกิดของคุณแม่ค่ะ
ไหนเล่าซิเป็นยังไงคะ
ก็เป็น feel แบบว่าไปซื้อเค้กให้คุณแม่แล้วก็แกล้งทะเลาะกับแฟนแล้วพอแบบ คุณแม่ร้องไห้เราก็รีบเอาเค้กไปเซอร์ไพรส์แล้วก็ให้ของขวัญค่ะ
อื
โหยสงสารแม่
ม อืม แล้วแม่ว่าไงบ้างคะตอนนั้น
แล้วก็จะมีตอน แม่ก็ดีใจค่ะแล้วก็จะมีตอนที่แบบตีลังกาหกล้มหนูหนูเป็นคนทำนะคะตีลังกาหกล้มหรือว่าเต้นกับแม่แล้วตกขี้โคลนแล้วก็มอบทองให้กับคุณแม่เมื่อสมัยก่อนค่ะ
อ๋อ
อืมดีตรงมอบทองนี่แหละ
เออ ก็คือเป็นแนวแบบว่าแกล้งๆ เป็น prank กัน แต่ว่าพอมาทุกวันนี้ปัจจุบันนี้ก็มีลิงก์ข่าว มีประเด็นข่าวเกิดขึ้นจนถึงขั้นติดเทรนด์ Twitter นี้ต้องขออนุญาตถามก่อนแล้วกันเนาะว่ารู้สึกไงบ้างกับกระแสข่าวที่เกิดขึ้นกับตัวเราตอนนี้ค่ะ
ได้ค่ะ ก็รู้สึกเสียใจค่ะ แล้วก็บางทีถ้าไม่มีข่าวแบบนี้ค่ะ เราก็ไม่รู้ถึงตัวเองเลยนะว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ตอนแรกอย่างเช่นหัวอ่าหน้าปกคลิปหรือแคปชั่นเนี่ย
อืม อืม
มันแรงจริงๆหรอ คนมองแล้วแบบเฮ้ยมันเรียกยอดวิวได้นะ
อืม
แต่หน้าปกตรงนั้นเราไม่ได้ทราบเลยว่ามันแรงหรือไม่แรง แต่พอมันมีข่าวแบบนี้ขึ้นมาค่ะ
ค่ะ
พอได้ทบทวนพิจารณาแล้วก็พี่ๆทุกคนเขาได้ตักเตือนมา เออจริงๆมันก็คือแบบมันแรงจริงๆค่ะ
อืม
ลงพาดหัวว่ายังไงนะคะ
อ่าเหมือนว่าเอาพริกให้ลูกกินหรือแบบอ่า
อ่า
ลูกหล่นจากมือประมาณเนี้ยค่ะแล้วแล้วคือแต่ว่าในคลิปมันมันจะไม่มีในส่วนตรงนั้น
อืม
ตรงนี้บาร์ตี้ต้องบอก
ใช่แม่เห็นนะ
ใช่ค่ะเหมือนแบบอยากได้อยากได้เป็นเป็นยอดวิวเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะ
เออเนาะ
อืม
ให้คนเนี่ยได้เข้ามาดูแต่ว่าเราไม่ได้คิดในในมุมที่ว่ากระแสโซเชียลตอนเนี้ยมันคือแบบมันแรงมันมันรุนแรงมากๆที่มัน sensitive กับเด็กมากๆอะค่ะ
อ๋อก็จริงนะเดี๋ยวคนอื่นไปทำตามไงโอ่
อืม ค่ะ ใช เดี๋ยวคน้ที่แบบว่า
ใช่ค่ะ
ใช่
อาจจะไม่ได้ดูคลิปเต็มๆ
ใช่ใช่
แล้วก็คิดไปแล้วว่า โอ้ ทำแบบนั้นจริงๆ อะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่
ก็เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมา แต่ว่าต้องถามบัสตี้ก่อนด้วยเหมือนกันว่า
ใช่
ลูกบุญธรรมที่เราเห็นในคลิปอะจริงๆน้องเป็นใครคะ
อืม
น้องเป็นลูกของพี่สาวค่ะซึ่งพี่สาวเขาก็ได้เลิกกับแฟนไปแล้วทีนี้หนูอะอยากมีลูกพอดีแ
ค่ะ
อืม
ต่ทีนี้จดของบุตรบุญธรรมยังไม่ได้เพราะว่าบาร์ตี้อะค่ะอายุแค่ยี่สิบสองปีค่ะแต่ว่าถ้าบุญธรรมเป็นอ่าอายุยี่สิบห้าปีถึงจะรับเป็นบุตรบุญธรรมได้ตอนนี้บาร์ตี้ก็ได้เอามาเลี้ยงดูที่บ้านแล้วก็ได้มีการย้ายทะเบียนบ้านมาที่จังหวัดกรุงเทพค่ะแล้วก็ได้
ค่ะ ค่ะ
อ่าฮะ
มีการทำห้องให้น้องน่ารักน่ารักคือแบบ คืออยู่เป็นครอบครัวแบบมีความสุขค่ะ
คือเราก็รักน้องแหละรักลูก
ซึ่ง พี่สาวตัวคุณแม่ก็คืออยู่ด้วยกันใช่ไหมคะ
ใช่ อยู่ด้วยกันค่ะก็คือว่า
อ่า
อ๋อ
ตอนเช้ากลางวันเย็นจะมีบาร์ตี้กับแม่เขาสลับกันเลี้ยงแม่เขาก็จะทำกับข้าวคอยเตรียมของให้บาร์ตี้เอาไว้ทำงานส่วนที่ตอนที่แม่เขาไปทำกับข้าวอะค่ะหนูก็จะเป็นคนเลี้ยงตลอดตอนกลางวัน
อืม
อืม
ก็เป็นน้องเอาเอานอนเอาเข้านอนค่ะ
ค่ะ ก็คือเลี้ยงเหมือนลูกอะเนาะว่างั้นเถอะ
อืม รักเหมือนลูก
ใช่ ก็คือว่ามันจะมียี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจากเนี้ยค่ะแค่อีกประมาณครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงอะค่ะจะเป็นการแบบไปถ่ายคลิปกันนะวันนี้อุ๊ยเรามีไลฟ์สดนะให้แม่ๆได้ดูกัน
ค่ะ อืม
อืม
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งคือ
แต่มันเคยอ่า
ค่ะค่ะพี่ผัดไทย
คือมันเคยมีกระแสออกมาอันนึงว่า มันคืออะไรทำไมอยู่ดีๆแม่เขาเอาลูกคืนที่หนูมีเนาะมีอยู่ล็อต่แรกที่หนูออกมาร้องห่มร้องไห้ว่าเอาเอาน้องคืนไปอันเนี้ยค่ะถ้าแต่กี้ที่หนูบอกว่าอยู่ด้วยกันดีเป็น
ใช ตอนแรก
family ครอบครัวแล้วไอเหตุการณ์นั้นมันคืออะไรคะทำไมมันถึงเกิดกระแสนั้นขึ้นมาคะ
บาร์ตี้ต้องบอกตรงนี้ก่อนเลยนะคะว่าอันเนี้ยบาร์ตี้ขอพูดความจริงเลยค่ะว่ามันไม่ใช่คอนเทนต์นะคะที่แม่เด็กเอาลูกกลับไปเพราะว่าตอนนั้นน่ะเรามีการเกิดความไม่เข้าใจกันตรงที่ว่าตอนนั้นเป็นสถานการณ์โควิดค่ะแล้วตอนนั้นเราติดโควิดมาแล้วแล้วคือเขาไม่สบายใจตรงที่กรุงเทพอะค่ะเราอยู่แถวนนทบุรีแล้วนนทบุรีอะเขามีโรคเยอะมาก
ค่ะ
อืม
แล้วเขาก็บอกอยากกลับไปอยู่บ้านอยากกลับไปเล่นเขาเหมือนเขาค่อยๆพูดไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วเราเป็นคนที่ทำงานหนัก เราก็เลยบอกว่าอ่ะจะกลับไปก็กลับไปเหอะเพราะว่าเนี่ยก็คือแบบเหนื่อยมากๆแล้วคือมันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องกลับไปนู่นไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอยู่ที่นี่หรืออยู่ที่นู่นมันก็มีโรคไม่ต่างกัน
อืม อืม
เขาก็รู้สึกว่าเขาน้อยอกน้อยใจสิ่งที่เราพูดเพราะว่าเราก็เหนื่อยเราเราเป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยรู้คำพูดตัวเองว่าพูดอะไรออกไปตรงนี้หนูหนูก็ผิดกับกับพี่ตัวเองด้วยเขาน้อยใจเขาก็เลยกลับไปอยู่นู่นประมาณเดือน
อืม อืม
เดือนเกือบสองเดือนนะคะ
ค่ะ ก็คือ
เขาไป
อืม
เป็นเรื่องจริง
รับกลับคืนมา
เป็นเรื่องจริงแต่ว่าเคลียร์กันแล้ว
เป็นเรื่องจริงนะคะ
ไม่ได้ทำเพื่อเอาคอนเทนต์
ใช่ค่ะ
แต่ประเด็นว่าหลังจากที่มันมีเรื่องของคลิปกันให้น้องกินพริกอะไรแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะ คนก็เลยมองว่าเนี่ยรับลูกมาเพื่อที่จะเอามาทำเป็นคอนเทนต์ตัวเองหรือเปล่า อันนี้อยากจะเคลียร์เรื่องนี้ยังไงบ้างคะคุณบาสตี้
จ้า
คือเนี้ยหนูอ่ะตอนแรกหนูก็อยากเอามาทำคอนเทนต์ด้วยอยากอวดลูกด้วยอยากเอาเขามาเลี้ยงดูด้วยเพราะว่าเราเป็นหนึ่งคนที่ อยากมีลูกแล้วก็พอมีลูกแล้วอะค่ะคือความฝันเราก็เห็นที่พี่ๆเขาได้ไปทะเลกันได้เอามือเอาน้องใส่ชุดคู่ ใส่อุ้มลูกจับมืออย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากเอาตรงนั้นน่ะมาเป็น
อือฮึ
feel แบบพ่อแม่ลูกที่อุ้ยถ่ายลงโซเชียลด้วยนะอยากให้เขาเห็นนะว่าอุ้ยสาวประเภทสองมีลูกแบบเนี้ยค่ะ
อืม
อืม ก็คือเราอะแค่อยากโชว์ความน่ารักของน้องกับครอบครัวเรา
อืม
แต่ว่าไม่ได้มีความคิดที่จะให้น้องมาเป็นคอนเทนต์หลักเพื่อเรียกยอดวิวถูกไหมคะ
จ้า
ไม่มีค่ะไม่มีความคิดค่ะเพราะว่าหนูอย่างที่อย่างที่บอกอะค่ะก็คือว่าหลังจากสองสองชั่วโมงแล้วก็หลังจากยี่สิบสองชั่วโมงนั้นนะคะไม่มีใครรู้ว่าอุ้ยเราเลี้ยงยังไงอยู่ยังไงเป็นยัง
แต่ว่า อืม
อืม
ไงแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
อ่ะงั้นเนี่ยสุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะพูดกับคนที่มองเราในแง่ลบเรื่องนี้ไหมคะ เรื่องการทำคลิปใดๆ
ก็นี่บาร์ตี้ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะที่มาตักเตือนเพราะว่าถ้าไม่ตักเตือนในวันนี้บาร์ตี้ก็ไม่รู้ว่าไม่ว่าจะเป็นหน้าปกหรือแคปชั่นก็ยังไม่รู้ตัวเองว่ามันแรงจริงหรือเปล่ามันแรงไปหรือ
อืม
อืม
เปล่ามันชักจูงทำให้คนเนี่ยเกิดความเข้าใจผิดจริงหรือเปล่าแล้ววันนี้บาร์ตี้ก็ได้รู้แล้วก็ได้รับผลกรรมที่มันตามมาแล้วค่ะว่าเฮ้ยมันรุนแรงไปนะบางทีมันก้าวก่ายสิทธิของเด็กจริงๆที่เหมือนเอาเขามาเป็นหน้าปกตรงนั้นบาร์ตี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ทำให้ทุกคนเข้าใจผิดแล้วก็ขอขอบคุณแม่ๆทุกคนที่ให้กำลังใจด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากเลยค่ะ
อืม อืม อ่า อ่า
ค่ะ
ผิดแล้วก็รู้ว่าผิดแล้วก็เริ่มต้นใหม่เนาะคนเรา reset ได้แต่เรื่องนี้นะมันก็ทำให้เรารู้สึกนะคะว่าโลกโซเชียลเนี่ยจะทำอะไรจะเขียนอะไรจะนำเสนออะไรเนี่ย
อืม ต้องคิดเยอะๆค่ะ
บอกเลยว่ามีผลกับคนดูบางคนเนี่ยเขารักเด็กรักลูกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเขียนจะอะไรเนาะต้อง
เซนซิทีฟแหละ
ต้องต้องระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยก็จะได้จะต้องมีผลแบบย้อนกลับมาที่เราแล้วเราก็จะไม่สบายใจเองนะลูกเนาะอืม
ค่ะ เนาะ ค่ะ อ่ะหลังจากนี้คลิปของบาสตี้ก็ยังคงจะมีอยู่ใน channel ถูกไหมคะ
มีอยู่ค่ะแต่ว่าจะเปลี่ยนอ่าแนวคิดใหม่ทั้งหมด
อ่า
อย่างเช่นคือจะไม่ พาดหัวข้อที่เป็นเป็นเกี่ยวกับน้องคืออยากได้แบบน้องไปเที่ยวพาน้องไปกินแบบนี้ค่ะก็คือว่าจะต้องเปลี่ยน
โอเค
mindset ใหม่หมดเลยทั้งเนื้อหาคลิปทั้งหน้าปกค่ะ
ค่ะ
เออดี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 
ค่ะดีมากเลยเนาะอ่ะก็รอติดตามกันต่อไปนะคะ ขอให้ผ่านไปได้ด้วยความแข็งแกร่งนะคะ ของทางครอบครัวนะ
จ้า
ขอบคุณมาก ๆ ที่มาคุยกับเราในวันนี้นะคะ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่
อ่
ขอบคุณมาก
ะ ก็ติดตาม
า
channel ของคุณบาสตี้ได้เนาะ แล้วก็อย่างที่บอกแหละว่าก็มีอะไรก็ตักเตือนกันได้เพราะว่า
ตักเตือนกันได้
โลกโซเชียลเดี๋ยวนี้มันก็ไปไวจริง
ใช่ค่ะเพราะว่าคนเราก็ดูโซเชียลเป็นหลักเลยนะคะหมดเวลาแล้วคุณผู้ชมค่ะเราสองคนวันนี้ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมนะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ๆค่ะ สวัสดีค่ะ
HERDAY วันของเธอ